อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักเป็ดเดินทางนะครับ อ่าคลิปนี้เราอยู่กันที่ หมู่บ้านปางมะโอ นาขั้นบันไดนะ เช้านี้ เมื่อคืนเราพักกันที่นี่นะครับ ที่อะไร หมู่บ้านปางมะโอ นาขั้นบันได คืนละหกร้อยห้าสิบนะ ติดลำธารเลย อ่าตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงนะครับ ก็ เดี๋ยว รอกินอาหารเช้าของทางโฮมสเตย์เขา แล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้จะไปกางเต็นท์กันต่อที่ อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะ ดอยปุยนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ จากตรงนี้ไปไม่กี่โลเองนะ ใกล้มากนะ โอ้โหอากาศเช้าก็ประมาณนี้นะโหพระอาทิตย์ขึ้นด้านหลัง ข้างหลังเป็นลำธารโอ้โห สวยครับ บรรยากาศตอนเช้า แดดเริ่มมาแล้ว อากาศก็ ประมาณ ยี่สิบ องศานะฮะ เมื่อกี้ดูจากตัววัด ผมก็นั่งเก่งไปด้วย
<laughs>
เราคนขี่อ่ะมันมานั่งซ้อนมัน
ใช่ใช่
แปลกๆ ก็เลย
มัน
มันจะเก่ง
จะเสียวนะอย่างผมนี่ขับประจำนะแต่ถ้าได้ซ้อนนี่โอ้ไม่ไหว
คนละเรื่องเลยนะ
คนละ feel กันเลย
อื้อหือดู โอ้โห เมื่อวานผมก็ลงมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับที่ขับรถมาเอง
<laughs> ลงมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห
ถือว่าถือว่าผ่านนะ <laughs> โอ้ผ่าน
อืม
สองคนไปนะ
โอ้โห นี่ข้างล่างเป็นเหวเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ยแหละ ที่ อื้อหือ
อีกหน่อยนี่ทางดีแล้ว
โอเค
ปีหน้าเนี่ยปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้านี่จะทำร่องดีๆ เดี๋ยวนี้มันดินสไลด์ปิดทางข้าง
อืม โห เหมือนผมลงไปข้างล่างอะเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ไปมากับน้องนั่นนะ
เออ โอ้โห อืม โอเค ลงอีก อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว สุด
อันนี้ถ้าฝนตกนี่ลงนี่ หลาย หลายครั้งรถเลยนะ
อืม
มัน มันลื่นเนาะมัน
ใช่ตรงนี้มันเป็นหนังหมูไง
มันแห้งอ่ะเออ
แต่หนังหมูก็คือเวลาแห้งอะมันแน่น
แน่น เวลาได้ได้ฝนสักนิดหน่อยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห ดูร่อง
เอาทันลง
อืม โอเค ถึงสบายแล้ว
ถึงแล้ว
คอนกรีตแล้ว เนี่ย โอ้ อ่ะ ถึงข้างล่างแล้วครับผม อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เก้าโมงสิบสามนาที เราลงมาถึงข้างล่างตรงหมู่บ้านปางมะโอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ ดอยปุยนะ อ่า ขากลับก็กลับทางเดิมนะครับ ดีนะที่ฝนไม่ตกไม่งั้นนะทางแบบเละมากเลยทางออกจากนาขั้นบันได นะ โอ้โหแบบ ทางทุลักทุเลมากนะฮะ อ่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขับไปตามทางคอนกรีต อ่าไปฮะ แล้วก็โหรู้สึก ฝนครึ้มๆมานะ <laughs> เออ อ่า ตอนนี้สิบโมงแล้วนะครับ สิบโมงสิบสองนาทีเราลงมาถึงข้างล่างแล้ว แถวแม่แตงเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้าวที่ร้าน ข้าวแกงข้างบ้านก่อนนะฮะ เออ ร้านที่เราเคยแวะมาปีที่แล้วเนาะ ติดใจนะฮะ มันจะอยู่ในเมืองเลยนะฮะ ปัก จี พี เอส ไปได้เลย อ่า จากตรงนี้ สามสิบห้า กิโลนะ โอ้ตอนนี้อยู่ๆฝนก็ตกนะ แต่แดดเปรี้ยงเลยนะดูดิ แดดเปรี้ยงเลยนะ แต่ฝนตก โอ้โห อะไรวะเนี่ย คนงงเลย เอาสักอย่างฮะ โอ้โห ถ้าฝนตกแล้วควรไม่มีแดดนะ โอ้โห นี่ทั้งร้อนด้วยทั้งเปียกด้วย อ่า เหลืออีก เก้ากิโลครับ อ่า ตอนนี้เราอยู่ตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ แถวแถว เอ่อ ถนนช้างเผือกอะไรสักอย่าง ฮะ เลี้ยวขวานี่ก็น่าจะไปประตูท่าแพนะ เออ วันนี้วันจันทร์นะ แต่เป็นวันหยุดก็ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ถือว่าโอเคเนี่ย นี่ประตูท่าแพหรือเปล่า เออ ใช่ด้วย อืม อ่าประตูท่าแพครับทุกคน โอ้โหดูคนเลย เพียบเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะ ประตูท่าแพ แล้วก็โอ้โหดูฮะ ไม่ต่างจากแบบว่าโซนสุขุมวิทเลยนะ อ่ะอีกสามกิโลฮะจากตรงประตูท่าแพเนี่ย จะถึงร้าน ข้าวแกงข้างบ้านทุกอย่างสิบบาทนะครับ ตอนนี้สิบโมงสี่สิบเจ็ดแล้ว อ่ะตอนนี้สิบโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ นี่มีป้ายข้าวแกงข้างบ้านสิบบาท คนเยอะไหม ดูก่อนนะถึงแล้วฮะตอนนี้ แต่ว่า มันเป็นแบบซอยแคบๆนะ นี่โอ้โหดูดิรถเต็มเลยอะ ถึงแล้วครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน ร้านข้าวแกงข้างบ้านนะปีที่แล้วเราก็มาแวะนะ ทุกอย่างสิบบาทเติมไม่อั้นข้าวเติมไม่อั้นข้าวพาเข้าไปดู กับข้าวเยอะมาก นี่มีห้องแอร์ด้วยนะ โซนห้องแอร์ นี่ ข้าวหุงขนมจีนสิบบาทตักไม่อั้น อ่าแล้วมีนี่กับข้าว เต็มเลยฮะ ที่นงที่นั่งเยอะ นี่โซนห้องแอร์ นี่ฮะข้าวก็สิบบาทตักได้ไม่อั้นแล้วก็กับข้าวก็ อันละสิบบาทนะครับก็แล้วแต่เลยจะกินกี่ชาม ปีที่แล้วมาอร่อยติดใจ กินได้หลายอย่างนะสิบบาท อ่ะกินข้าวอิ่มแล้วโอ้โหตอนนี้ฝนมามืดเลยนะในตัวเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวเราแวะไปนั่งคาเฟ่อลองคาเฟ่ สักนิดนึงแล้วกันเนาะ หาที่คิดดู ตอนแรกอยากจะไปลองรถ ซี แอล สามร้อยนะในตัวเมืองเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหนบ้างหรือว่ามีศูนย์ไหนให้ลองได้บ้าง เดี๋ยวไปนั่งคิดที่อลองคาเฟ่ก่อนแล้วกันนะฮะตรงนี้สามกิโลครับ แต่ขึ้นแดงเลยนะ อ่ะมาถึงอลองคาเฟ่แล้วเขาย้ายร้านนะ ย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ฝนมันจะตกอ่ะ แล้วมันไม่มีที่หลบฝนเลยนะเนี่ย โอ้ ยังไงดี มันไม่มีที่หลบฝนนะประเด็น อ่ะตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบนะ เรากำลังขึ้นไปที่ดอยปุยนะ ไปกางเต็นท์นะ โอ้ไปขับรถในเมืองเชียงใหม่นี่เหมือน แม่งเหนื่อยกว่าขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่อีกนะ ไฟแดงเดี๋ยวเลี้ยว เดี๋ยวรถติดเดี๋ยวเหนื่อยมากเลยเอารถคันใหญ่ๆบวกสัมภาระมาเนี่ย ต้องเวฟเท่านั้น <laughs> ขับในเมืองเชียงใหม่ไม่ไหวเหนื่อย อ่าสรุปก็ไม่ได้ไม่มีที่ไหนให้ลองขับนะฮะกับ ซี แอล สามร้อย E Clutch นะ เหมือนเขาไม่ค่อยแบบให้ความร่วมมือด้วยแหละอ่ะไม่เป็นไร หมอกฟุ้งเลยนะขึ้นมาหน่อยเดียวเลย อ่าดอยปุยอีกสี่กิโลนะครับผมอันนี้ถึงภูภูพิง เนาะเรียกถูกไหม อ่าฝนปรอยๆนะ เข้าสู่ทางแคบแล้วนะฮะช่วงตั้งแต่ตรงนี้ไปก็จะแบบ เป็นทางแคบๆนะแล้วก็ขึ้นดอย รถสวนลำบากนะครับ นี่อ่า เราเลยไปเนาะ อืม อ่าตรงมานี่นะฮะ ตอนนี้ก็ของส่งของฝากเนาะ เราตรงไป อ่าช่วงนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่ารถสวนกันลำบากแล้วมันเป็นแบบ โค้งหักศอกอะดูดิ เนี่ยรถสวนกันลำบากมากมันแคบมากเลย ฝนตกด้วย โอ้แต่พอเข้ามาตรงนี้แม่งหนาวเลยนะมือเย็นเจี๊ยบเลย เนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ยมันจะไม่เห็นกันอ่ะมันต้องให้ต้องคอยบีบแตรนะถ้าใครจะมา ต้องระวังเลยนะ ขับช้าๆนะไม่ต้องรีบ เนี่ยนะเราจะไม่เห็นเนี่ยโค้งอ่ะ อันนี้พอเห็นอันนี้พอเห็น อืมอุ้ยเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ อ่าซ้ายมือนี่เป็นจุดชมวิวนะ จุดชมวิว นี่ แต่เราขึ้นไปอีกนะฮะเป็นลานกางเต็นท์ ใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ขึ้นมาเย็นเจี๊ยบเลยอะ ฝนเพิ่งตกไปด้วยนะ ไม่รู้วันนี้คนเยอะหรือเปล่าวันนี้เป็นวันหยุดชดเชย นะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสามตุลา วัน หยุดอะไรสักอย่าง นะถึงยังเนี่ย โอ้ตรงนี้มีแดดเฉยแดดอ่อนๆโอ้หนาวมากเลยนะ อันนี้คือหนาวที่สุดตั้งแต่ที่เรามาเลยเนี่ยทริปนี้ที่นี่คือหนาวที่สุดเลย นี่ยังเพิ่งบ่ายโมงกว่ายังหนาวขนาดนี้ ที่อื่นนะคือต้องรอกลางคืน ถึงจะแบบแค่เย็นๆโอ้โหที่นี่แม่งหนาวเลย ทางใกล้ถึงก็ยิ่งแคบ นะ ลานกางเต็นท์เราขวานะ อันนี้ยอดดอยปุย จะถึงแล้วอีกหนึ่งกิโลนะครับ เย็นมากเลยตอนนี้มือไม่ได้ใส่ถุงมือนะเมื่อกี้ฝนตก โอ้ ของกินก็แนะนำนะข้างล่างมีเซเว่นมีอะไรของขายเพียบ ข้างบนก็มีแหละแต่ว่าข้างล่าง ของเลือกอะไรเยอะกว่าแล้วก็ราคาก็ โอเคกว่าเนาะ อ่าทางโค้งนี้อ่าสัญญาณ แต่ไม่เจอรถน้อยมากเลยนะเนี่ยคือแบบแทบไม่มีเลย ยังไม่ถึงหน้าไฮมั้ง อ่า ไม่ถึงนาทีไว้ อ่าข้างหน้าถึงแล้วฮะลานกลางเต็นท์ดอยปุย อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพนะครับ อืม อ่าถึงแล้ว ให้ค่อยตรงไปโอ้มีคนอยู่เนาะ นิดๆหน่อยๆ โอ้โหตรงนี้เขากั้นหมดเลยนี่ไม่ให้ลงเลย แต่ก่อนปีนลงไป เออเขากั้นหมด จอดรถก่อน
ขับมอเตอร์ไซค์ไปตามทางแสงแดดส่องฟ้าใส ฉันกับเธอเรารู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันดี เป็นแต่เป็นบ้านเรานอนในป่าในภูเขาแค่มีเธอข้างๆกัน วันหนึ่งคืนเหมือนฝันนักเป็ดเดินทาง ไปทุกที่ไม่มีหยุดใจเราพลุกพล่าน อิสระอยู่ในมือเรา วิทยุเก่าเปิดเพลงดังรถทั้งวิ่งผ่านใจฉันและเธอหัวเราะเพลินยิ้มกันไปไม่มีหยุด
อ่ะเรา มาถึงดอยปุยเรียบร้อยกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกางตรงนี้วันนี้ไม่มีใครเลยนะ เหมือนจะมี ข้างล่างอยู่สองหลังแค่นั้น เดินไกลหน่อยนะครับที่นี่ลานกางเต็นท์ดอยปุย ต้องถ้าจะเอาวิวสวยต้องแบกของลงมา แต่ข้างล่างเขาก็มีห้องน้ำมีที่นั่งกินข้าวนะฮะ ใครจะกางข้างบนก็ได้หรือว่าจะเช่าเต็นท์ก็ได้ มีหมด แต่ว่าตรงนี้จะเป็นวิวที่สวยที่สุด คือไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะ ข้างล่างจะเป็นวิวเมืองแล้ว เวลากลางคืนมันจะไฟมันจะสวยมาก เราจะเห็นได้แค่เวิ้งตรงนี้ เนาะ แต่อากาศเย็นฮะแต่เมื่อกี้กางเต็นท์ร้อนเลย แต่ขับมาเย็นเจี๊ยบเลยนะ แล้วก็ที่นี่ก็มีอาหารเอ่อพวกของแห้งอะไรขายนะน้ำขนมมาม่าข้าวต้มนะครับอยู่ข้างบนข้างๆ ศูนย์บริการ ปิดหกโมงเปิดหกโมง นะที่นี่ค่ากางเต็นท์สามสิบบาท นะฮะค่าคนยี่สิบค่ารถยี่สิบผมมอเตอร์ไซค์เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน กับอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพฮะดอยปุยลานกางเต็นท์ นะวันนี้น่าจะเหมาลานเดี๋ยว มีน้องตามมาอีกคนนึงนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวนั่งพักผ่อนตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองแล้วครับ ชิวๆ คือที่นี่จะเป็นลานกางเต็นท์ที่ใกล้เมืองที่สุดนะ ความสะดวกสบายก็ข้างล่างมีเซเว่นมีอะไรซื้อขึ้นมาได้เลย แล้วก็มีสัญญาณนะฮะ ห้องนงห้องน้ำก็ดีอากาศดี นะครับมาไม่ยากทางเรียบอาจจะทางก่อนถึงจะแบบขับยากนิดนึงเพราะว่ามันแคบนะถ้าเป็นรถยนต์ นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันกับ ลานกางเต็นท์ดอยปุยนะครับค่ำคืนนี้ส่วนพรุ่งนี้ จะไปไหนต่อก็รอติดตามแล้วกันนะฮะช่วงท้ายๆของทริปละ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับช่องนักเป็ดเดินทางนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาด้วย นะฮะคืนนี้นอนนี่นะครับ
เธอเป็นเหมือนดวงดาวนำทางให้ฉัน
บรรยากาศยามเย็นนะฮะที่ดอยปุยนะลานกางเต็นท์ โหเมื่อกี้ไปอาบน้ำมา
ปล่อยมือ
ชาเลย น้ำเย็นเจี๊ยบ แล้วตอนนี้เย็นมากแล้วประมาณ
เดินทาง
ยี่สิบองศาได้ นะฮะ ห้าโมง
ใจเรา
กว่าๆแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูแสง
อยู่ในมือ
จากในเมืองตรงนี้กันรอให้มืดก่อน
วิทยุเก่าเปิดเพลงดัง
นะ ห้องน้ำดีนะ ห้องน้ำเมื่อกี้ขึ้นไปอาบข้างบนมาห้องน้ำดีเลยมีฝักบงฝักบัวสะอาด ห้องน้ำมีด้านล่างอีกหนึ่งจุดแล้วก็ล่างลงไปอีกหนึ่งจุด นะลานกางเต็นท์เขากว้างมากดูดิ แต่ว่าข้อเสียคือขนของไกลหน่อยนะถ้าจะลงมากางข้างล่างนะ ขนของไกลนิดนึง อ่ะเดี๋ยวบรรยากาศยามเย็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอ้ดู ใกล้ๆมืดแล้ว อ่ะนี่คือไฮไลท์นะไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ นี่เราจะเห็นไฟที่เมืองตัวเมืองแล้วนะ โอ้ชัดมาก สวยด้วยนะ เนี่ย ไม่รู้โหในกล้องมืดตึ๊บเลยนะ เห็นหรือเปล่า อ่ะเห็นอยู่ เนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับลานกางเต็นท์ดอยปุยนะครับ อืม